สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านโชคลาภนะคะพี่ๆ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยเก้าแล้วนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยเก้าแล้วนะคะพี่ๆ มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันนะคะ จับต้องได้วันนี้มาในราคาเดียวเลย องค์ละห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆขาสนใจองค์ไหนหรือว่าเล็งองค์ไหนไว้นะคะ พี่ๆสามารถโทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หรือว่าแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ พี่ๆสามารถโทรสายด่วนสายตรงเข้ามาตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปได้เลยค่ะ พระทุกรายการนะคะ จะเป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนนะคะที่น้องพูดผิดจำผิดค่ะ น้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ พี่ๆ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานเลย วันนี้นะคะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ รักกันชอบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยทุกรายการนะคะ พี่ๆ จะมีเลขกำกับชัดเจนนะคะ สมมติว่าพี่ๆสนใจนะคะ ปิดรายการนี้หมายเลขที่สิบห้า สมมติว่าพี่ๆต้องการปิดรายการนี้นะคะ หมายเลขที่สิบห้านะ ให้พี่ๆแจ้งน้องว่า ต้องการปิดหมายเลขที่สิบห้า อี พี ที่สองร้อยเก้า ช่องพระ เอ่อ พระบ้านโชคลาภนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลย เราจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไวด้วยนะคะ ค่าสิบรายการวันนี้นะคะ พี่ๆผลมาให้กับพี่ๆรับชมกันแบบยาวๆแบบต่อเนื่องเลย มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อเครื่องรางสวยๆนะคะ ราคาแบ่งปันองค์ละห้าร้อยบาท แถมทางร้านนะคะ จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นพระขุนแผนพายคู่นะคะ จะเป็นพระขุนแผนพายคู่นะคะ พี่ๆเป็นเนื้อดินนะคะ มวลสารนะคะ พี่ๆขาดูชัดเจนเลย มวลสารนะคะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยนะคะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย จะเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สอง องค์นี้เป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ ทักไลน์เข้ามานะคะ หรือว่าติดต่อสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะเป็นหมายเลขที่สองให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี มวลสารดูชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สาม องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นจปรใต้ฐานนะคะพี่ๆเป็นจปรนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย น้องแบ่งปันให้นะคะ องค์นี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากบูชาต่ออยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้านะคะ พี่ๆดูคมชัดแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆอ่าเป็นเนื้อสำริดทองทั้งองค์เลยนะคะ พี่ๆจะเป็นเนื้อสำริดทองทั้งองค์แบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นฐานจปรพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปเมื่อสักครู่ได้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ เนื้อเป็นเนื้อดินนะคะ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้ค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท น้องจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่ๆท่านไหนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะคะ ยังไม่มีรุ่นนี้ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ห้า ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ห้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ รายละเอียดดูชัดเจนมากๆเลย ใบหน้าดูคมชัด เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำนะคะ พี่ๆเป็นผิวรมดำ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยนะคะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่หก หมายเลขที่หกนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ องค์นี้นะคะ พี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่หกค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้น้องไม่ทราบที่เช่นกันนะคะ พี่ๆ มวลสารนะคะ ดูชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ พี่ๆนะคะ ทักไลน์เข้ามาหาแอดมินเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าติดตามที่หน้าเพจได้เลยนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนทางด้านหน้าและด้านหลัง น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ หมายเลขที่เจ็ด ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่ๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่เช่นกันค่ะใบหน้าดูคมชัดเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะเป็นเนื้อสำริดทองแบบนี้เลยสภาพสวยสมบูรณ์นะคะน่าเก็บสะสมมากๆน้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีใต้ฐานมีโค้ดนะคะพี่ๆใต้ฐานนะคะมีโค้ดชัดเจนแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมพี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องด่วนๆเลยนะคะเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์นะคะพี่ๆจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่เก้าหมายเลขที่เก้านะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดด้านหลังนะคะเป็นหลังเตารีดแบบนี้เลยดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์ค่ะชัดเจนแบบนี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปได้เลยต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สิบองค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สิบนะคะเป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้าองค์นี้จะเป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะคะพี่ๆปีสองห้าสามเก้าเหรียญดูคมชัดแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะเหรียญดูคมดูชัดใบหน้าชัดเจนน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นเนื้อสำริดทององค์นี้นะคะเป็นเนื้อสำริดทองนะรายละเอียดรอบองค์นะคะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆรายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆเลยน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสองหมายเลขที่สิบสองนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะคะสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นหลังยันปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเป็นหลังยันนะคะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเหรียญดูคมชัดแบบนี้น่าเก็บสะสมมากๆหมายเลขที่สิบสองราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสามองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเป็นหลวงพ่อทวดนะคะเนื้อเป็นเนื้อสำริดทองใบหน้าดูคมชัดใบหน้านะคะดูคมชัดแบบนี้เลยนะคะน่าเก็บสะสมมากๆด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังพญาครุฑแบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลังพญาครุฑนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะน้องแบ่งปันให้ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสี่หมายเลขที่สิบสี่นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงิน องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ จะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากบูชาต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้จะเป็นในส่วนของด้านหลัง ใต้ฐานนะคะ ไม่มีโค้ดหรือว่ารอยจานนะพี่ๆ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบห้า หมายเลขที่สิบห้า องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ทิมเจริญพร ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เหรียญจะเป็นเหรียญแบบนี้เลย เหรียญดูคมดูชัดนะคะพี่ๆ ด้านหลังเป็นหลังยันนะ ยันนะคะพี่ๆ ตัวหนังสือเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเช่นกัน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบหก หมายเลขที่สิบหก องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์คอแอลนะคะ ใบหน้าดูคมชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ สวยงามมากๆ รายละเอียดรอบองค์ดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินนะคะ ยังไม่มีรุ่นนี้เลย พี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องนะคะ กันด่วนๆได้เลย จะเป็นหมายเลขที่สิบหก ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญปิดตา องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญพระปิดตานะคะ พี่ๆ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้เลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบแปด หมายเลขที่สิบแปดนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะ พี่ๆ รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์ ใบหน้าดูคมชัด รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เป็นหมายเลขที่สิบแปด ต่อไปค่ะ จะเป็นหมายเลขที่สิบเก้า หมายเลขที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมเช่นกันนะคะ พี่ๆ รายละเอียดรอบองค์จะเป็นประมาณนี้เลย ใบหน้ายังดูคมดูชัดอยู่นะคะ พี่ๆ ส่วนในส่วนของด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใต้ฐานนะคะ พี่ๆขาจะเป็นรูประฆัง ใต้ฐานเป็นรูประฆังแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม หมายเลขที่สิบเก้านะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบ หมายเลขที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่ค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกปี สอง สี่เจ็ดแปด เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ๆรายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะน่าเก็บสะสมมากๆรายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะน่าเก็บสะสมมากๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามากันด่วนๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามเป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามนะคะใบหน้าดูคมชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มพี่ๆท่านไหนกังวลใจไม่สะดวกโอนสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรับของที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะไม่ทราบที่นะคะรายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนเลย รายละเอียดนะคะยังดูชัดเจนอยู่นะคะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามหมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่นะน้องไม่ทราบที่เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะวัดตะโกนะคะพี่ๆปีสองห้าสามเก้าเหรียญดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เช่นกันใบหน้าดูคมชัด องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์ องค์นี้นะคะเนื้อจะเป็นเนื้อรมดำน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ใต้ฐานนะคะพี่ๆจะเป็นห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดนะคะรายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยองค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีรายละเอียดดูชัดเจนนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะพี่ๆต่อไปนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆองค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่นะรายละเอียดรอบองค์นะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะสภาพสวยเดิมเลยใต้ฐานนะคะจะมีรอยจานค่ะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ๆพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆเป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบหก นะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะ มีรอยจานรอบองค์นะคะ พี่ๆ มีรอยจานรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบแปด องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม องค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆ ใบหน้ายังดูคมชัดอยู่นะคะ ใบหน้านะคะ ยังดูคมชัดแบบนี้อยู่นะคะ พี่ๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบแปด ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า องค์นี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า เป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะพี่ๆ เป็นพระปิดตาเช่นกันเลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะประมาณนี้เลย เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นของเก่าของโบราณน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบ หมายเลขที่ สามสิบ นะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นพระปิดตาอีกเช่นกันค่ะ มวลสารรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย มวลสารรอบองค์นะคะ พี่ๆ ดูชัดเจนแบบ เอ่อ ดูชัดเจนนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย องค์นี้เป็นหมายเลขที่ สามสิบ ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สามสิบเอ็ด หมายเลขที่ สามสิบเอ็ด นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี เป็นหมายเลขที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่ สามสิบสอง องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่เช่นกัน รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆ จะเป็นหลังรอยจาน ด้านหลังเป็นหลังรอยจานนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลย อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี เป็นหมายเลขที่ สามสิบสอง ต่อไปค่ะ หมายเลขที่ สามสิบสาม นะคะ องค์นี้จะเป็นเต่า เป็น อ่า หลวง อ่า เป็นหลวงพ่อหลิวนะคะ พี่ๆ เป็นเต่าหลวงพ่อหลิวนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นองค์เล็กแบบนี้เลย เป็นเต่าองค์เล็กนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆ จะมีเป็นยัน ด้านหลังนะคะ ยันดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทอง อ่า เนื้อทองสำริดนะคะ พี่ๆ เหรียญเล็กแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีค่ะ หมายเลขที่ สามสิบ สาม ต่อไปค่ะ หมายเลขที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อคูณ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆ เหรียญนะคะดูคมชัดแบบนี้เลย เหรียญนะคะดูคมดูชัดมีรอยจานนะคะพี่ๆขาใบหน้าดูคมชัดมากๆ ใบหน้านะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะ เป็นปีสองห้าหนึ่งเก้า ด้านหลังนะคะจะมียันค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนนะคะ สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้าน รับของที่หน้าบ้านกันได้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้า หมายเลขที่สามสิบห้านะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ฝัน เป็นเหรียญหลวงปู่ฝันนะคะ พี่ๆมาพร้อมกับถุงเดิมๆเลย นี่เลยค่ะ เหรียญนะคะจะดูคมดูชัดแบบนี้เลย เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารโล ใบหน้าดูคมชัดด้านหลังนะคะ ตัวหนังสือนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย เป็นเหรียญรุ่นที่สี่นะคะ พี่ๆพี่ๆท่านไหนเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ฟั่นนะคะ ยังไม่มีเหรียญรุ่นที่สี่นี้นะคะ อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าอยากบูชาต่อพี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบหกค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเช่นกันค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อทอง เป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะคะ วัดก้อนแก้ว เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ พี่ๆ สภาพสวยเดิมเลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆจ๋า ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เป็นหมายเลขที่สามสิบหก ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อสำริดทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักเข้ามาโทรเข้ามากันได้เลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบแปด เหรียญนี้นะคะ น้องไม่ทราบที่เช่นกัน เป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ ของทางที่บ้านน้องเอง ไปพร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย ไปพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สามสิบแปด ราคาองค์นี้อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบเก้า องค์นี้จะเป็นจอบ องค์นี้นะคะ จะเป็นจอบนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะพี่ๆ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบ หมายเลขที่สี่สิบนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด หมายเลขที่สี่สิบเอ็ด องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญราหูอมจันทร์เป็นเหรียญราหูอมจันทร์นะคะ พี่ๆ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังรอยจาน ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังรอยจานนะคะ พี่ๆ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆ ท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย หมายเลขที่สี่สิบเอ็ด ต่อไปค่ะ หมายเลขที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้จะเป็น จอบเล็ก เนื้อ อ่า จะเป็นจอบเล็กนะคะ เนื้อสำริดทองเป็นจอบเล็กเนื้อสำริดทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มเช่นกันค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย หมายเลขที่สี่สิบสอง ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสามค่ะ หมายเลขที่สี่สิบสามนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลย ไม่มีรอยจานนะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะ พี่ๆ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ เหรียญยังดูคมดูชัดอยู่ พี่ๆ ท่านไหนสนใจ ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่สี่สิบสี่ค่ะ องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน เป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ มวลสารดูชัดเจนเลย เป็นพระผงหลวงพ่อปาน มวลสารนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบห้า องค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆ มาพร้อมกับกรอบเดิมๆเลย มาพร้อมกับกรอบเดิมๆเลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจค่ะ อยากบูชาต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะพี่ๆ น้องให้ราคาแบ่งปันเลยนะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะคะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ค่ะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลย พี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามากันด่วนๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบหก หมายเลขที่สี่สิบหกนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ประมาณนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พร้อมกับกรอบเดิมๆ ไปพร้อมกับกรอบเดิมๆนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม องค์นี้เป็นหมายเลขที่สี่สิบหกค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบเจ็ด หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ ไปพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมเลย ไปพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆนะคะ ด้านหลังเป็นหลังรอยจาน ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังรอยจานนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักเข้ามา โทรเข้ามาดูรูปภาพนะคะ เพิ่มเติมกับแอดมินได้เลย ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ กับแอดมินกันได้เลยนะคะ พี่ๆ น้องให้ราคาแบ่งปันเลยอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบแปด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบแปดนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะพี่ๆขาน้องไม่ทราบที่เช่นกัน องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เช่นกันนะคะพี่ๆ รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะจะดูสวยงามแบบนี้เลย เหรียญดูคมชัด เหรียญนะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบแปดค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเก้า หมายเลขที่สี่สิบเก้านะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เช่นกันค่ะ องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เช่นกันนะคะพี่ๆ นี่เลย รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ทั่วทั้งองค์เลยน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ห้าสิบ หมายเลขที่ห้าสิบ หมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย เป็นพระปิดตาสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ หมายเลขที่ ห้าสิบ นะคะ อ่าสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ สามารถโทรสายด่วนสายตรงนะคะ เข้ามาหาน้องได้เลย ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หรือว่าแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code เข้ามากันได้เลย น้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะคะพี่ๆ หากวันนี้นะคะ น้องผิดพลาดประการใดไป ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ จะมีพระสวยๆอะไรใหม่ๆนะคะ มาให้พี่ๆรับชมกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ